สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ครับ พบกับผมอีกเช่นเคยครับบ่าวไกรศร Channel ครับ วันนี้ไม่ได้ขับแมคโครครับวันนี้ มาขับเจ้า FR 210 Max Torque ครับ เป็นรถของตัวเองครับ เพราะว่ารถคันใหญ่คันเจ้า PC 200-6 ความร้อนขึ้นครับ เถ้าแก่ก็เลยถอนหม้อน้ำไปล้างครับ ก็เลยมาวิ่งกับรถเล็กครับ เป็นงานทอยครับ ตัวนี้ วิ่งได้ 2 วันแล้วครับนี่ครับ งานก็เสร็จเก็บงานครับ ผมเพิ่งได้เที่ยวที่ 2ครับ เที่ยวนี้ ผมเพิ่งได้เที่ยวที่ 2ครับ มาวิ่ง นี่ครับที่เท นี่ครับที่เทครับ นี่ครับ ตักตรงนี้ เทตรงนี้เลยครับ ระยะเผาขนเลยครับ เต็มแล้ว นัตตี้ครับเป็นคนขับ ขึ้นบ่อแบบนิ่มๆเลยครับ รถดำ 3 คันครับ ครับ สลับกันวิ่งครับ สลับกันเข้า ระยะเผาขนนี่ครับ โรงงานแป้งครับ ถ้าไปเล่นมันบ้านดงติ้ว
อ่า
แล้วนี่ก็ไปดงติ้วเลยนี่
อ๋อ ก็สิพอแล้วบ่
ได้อยู่รถหนึ่ง
รถเดียว
ฮะแล้วเอาแค่ดินเบิดเนาะ
มา
เออดินเบิดแล้วก็พอ
อ๋อ
ดินแล้วบ่พอเลยสะ
เออ
รถไอซานเป็นยังไงนะ
แล้วตอนนี้กันเด้อ ฮะ
รถไอซานเป็นยังไงนะ
แต่ซ่านจะไปเฮ็ดหยัง ไม่โทรถามมันเลย
เนี่ยส่วนกันอยู่กับค่อยตอนค่อยออกมานะเอา
เออ นั่นแหละ
ไปอันฮะแล้วเราบ่ค่อยวะ เฮาไปอันเฮาไปอันซ่อมรถก่อนว่าซั่นเอาไปไปว่ะนึกว่าดินเบิดแล้วจะสิลบบ่แม่นหยังดอก
เออ เออ อันนี้ก็รถลมหัวอยู่นี่นะอย่าไปให้เบิ่งตัวนั้นอยู่
ลมหยังหัว
ลมมันหัวมันออกนะจอดแป๊บเดียวมันออกหมดละ
อ๋อทิฟฟี่ทิฟฟี่
ฟรีบ่
มันหัวทิฟฟี่มันเป็นเหยียบเบรกเจ้าน่ะ
แม่นบ่
เออส่วนมากถ้าจอด
เบรกมือนั่น
เออคำถ้าจอด
จอดเข้าเดียวมันออกหมดละ
เออทิฟฟี่ทิฟฟี่
ไล่ลมแล้วบัดนี้ โอ้ย วันนี้ลมมันเพื่อสิบ่ทันแล้วนี่ใกล้มันเต็มบ่เต็มจ้าเทื่อ
เออให้ท่าเล่นเลยก็ได้ นี่ครับ รถจอดรอแล้วก็ถอยตรงลงมาเลยอยากจะ วิทย์อยู่ครับ โอ้ยถอยก็ยังไม่ได้ถอยเลยเนาะ ครับ เต็มแล้วครับ ถอยมาไหมนัด ถอยเลยถอยเลย ครับขึ้นบ่อนิ่มๆครับ รถแรงครับ195คันนี้ ครับดูกันแบบใกล้ๆชัดๆกันไปเลย นัตตี้จะถอยมา ครับ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ ระยะเผาขนเลยครับงานนี้ แต่ว่าดินของเราหมดครับ เจ้าของที่บอกว่าดินหมด ยังไม่ถึง200เที่ยวเลยครับ แต่ว่า ดินหมดก่อนครับ ครับรถ เมกาคันนั้น175ครับ จอดรอครับ เพราะว่าได้เที่ยวเยอะแล้วก็เลย ปล่อยให้รถผมกับรถคัน195นี้วิ่ง ครับ เพราะว่า เมื่อวานแกได้โอ้เยอะครับ เมื่อวานก็ได้น่าจะประมาณ 60-70 เที่ยวครับเมื่อวาน เต็มแล้วครับ ครับ ขึ้นแบบนิ่มๆ เลยครับ ครับ คลิปนี้ก็จบกันแต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ